สนับสนุนโดย Compact Brake เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact
ถ้าพูดถึงรถคันโปรดของผมนะครับ ผมชอบ Airstream มาก ๆ นะครับ Airstream เป็น รถที่ จริง ๆ แล้วไม่มีเครื่องกลในการขับเคลื่อนนะครับ เป็นรถลากนะครับ จริง ๆ แล้วก็เหมือนกับ รถบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ที่ที่เราสามารถใช้ความอเนกประสงค์ของมันได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำครัว หรือแม้กระทั่งห้องนอนนะครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วมัน เเวลาเราได้เห็นโฉมของ Airstream มันมันค่อนข้างที่จะหล่อโดดเด่น ก็จริงๆ ผมเป็นคนที่ชื่นชอบในการแคมปิ้งชื่นชอบในการที่จะออกไปท่องเที่ยว แล้วก็ค่ำไหนนอนนั่น ส่วนสำหรับผู้ที่ชอบขับขี่รถยนต์นะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านก็ทำตามกฎระเบียบของจราจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถเว้นระยะห่างความเร็ว ก็ให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมตัดสินใจ แล้วก็แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้นะครับ สามารถติดตาม รายการ Perspective ได้นะครับรวมถึงรายการยินดีที่ได้รู้จัก แล้วก็สำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบในเรื่องของสุขอนามัย สามารถเข้าไปติดตามผลิตภัณฑ์ของ Small ได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมอลแธทแมทเทอร์ส ดอท คอม หรือว่าแอดไลน์เข้าไปเข้าไปก็ได้นะครับ ที่ at small that matters ครับผม
และเวลาวันนี้ได้หมดลงอีกแล้วนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านมากเลยนะครับ ที่ติดตามชมพวกเราทุกอาทิตย์เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สุดของที่สุดเลยรถกระบะต้องเป็น Ford Raptor ครับผมที่สุดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้ายังอยากชมรายการย้อนหลังนะครับ ก็ติดตามได้ในโซเชียลของเราทุกอันไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook ไอ จี หรือว่า Instagram นะครับ ทุกๆวันพุธนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งช่อง เจ็ดสี HD อันนี้นะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาทุกๆคนไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ